สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มด้วยท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้เป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตร Lyly Anh Nguyen และกัลยาณมิตร ประภัสสร บราน พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรมังกร กัลยาณมิตรทิพย์สวรรค์นรสิงห์ และกัลยาณมิตรนุจรีศรีวรวงศ์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี กัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ และกัลยาณมิตรประภัสสร บราน จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรเนื่องในวันทอดกฐินบรมจักรพรรดิ ภาคบ่ายริ้วขบวนผ้าไตรบรมเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ของคณะประธานกฐิน ได้อัญเชิญผ้าไตรจักรพรรดิมหาสมบัติเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐิน โดยมีกัลยาณมิตรเมธาวีชนสยอง กัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน และกัลยาณมิตรสกายอัลเลน คณะประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสิริพร กาญจนาเรขา ครอบครัวเหมสถาปัตย์ และกัลยาณมิตร ริกแอนนามูเฟอร์เซอร์ พร้อมกันนี้คณะประธานคณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้ถวายไทยธรรม และปัจจัยร่วมบุญกฐินแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานกฐินก็ได้กล่าวถึงความประทับใจที่เป็นประธานกฐินในปีนี้ ก่อนที่พระสมุทรสิทธิพันธ์ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง